Sandwish Media วันนี้ขอเสนอ 11 หนังแข่งรถที่อยากแนะนำให้ดู ขอย้ำก่อนว่าเป็นหนังแข่งรถนะครับ ไม่ใช่หนังรถซิ่ง คือแข่งกันในสนามภายใต้กติกาการแข่งขัน ซึ่งหลาย ๆ เรื่องก็มาจากหนังที่พวกคุณแนะนำกันเข้ามาในคลิปก่อนๆผสมกับ playlist ของทางทีมงาน Sandwish Media จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ 11 Driven ปี 2001 รู้หรือไม่ว่าแรมโบ้หรือซิลเวสเตอร์สตาโลนครั้งหนึ่งก็เคยเล่นหนังรถแข่งกับเขาเหมือนกันนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้จะบอกว่าเกิดขึ้นเพราะตัวเขาเองก็คงจะไม่เกินจริงครับ เพราะเขาเขียนทั้งบท ทั้ง produce และเล่นเอง ยังดีที่แกไม่ควบบทพระเอกไปด้วยนะครับ เพราะพระเอกเป็นบทของจิมมี่บลายนักแข่งหน้าใหม่ที่มาแรงในการแข่ง CART FedEx Championship Series ตอนแรกเราก็คิดว่าการแข่งนี้เขาเขียนขึ้นมาลอยๆครับ แต่ปรากฏว่ามันมีการแข่งนี้จริง ๆ ด้วยว่ะเฮ้ย แต่ก็เป็นการแข่งแค่ช่วงสั้นๆครับ คือปี 2004 ถึง 2008 เนื้อเรื่องเราไม่เล่าแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบสตาโลน รถแข่งล้อเปิดหนังยุคปี 2000 และเรื่องไม่ซีเรียสกับความสมจริงสมจัง หรือความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง เรื่องนี้พอแก้เบื่อได้ครับ แต่อย่าคาดหวังมากนะครับ ส่วนเราที่ถูกใจที่สุดก็คงจะเป็นนางเอกครับผม อันดับที่ 10 Overdrive ทีมซิ่งฟ้าผ่า เรื่องราวของสองพี่น้องที่ทำการแข่งแรลลี่ไซโกะครับแรลลี่ซีรีส์โดยตัวน้องเป็นนักขับมากความสามารถ แต่มีนิสัยมุทะลุ ส่วนตัวพี่เป็นหัวหน้าทีมช่าง ซึ่งถ้าดูเรื่องนี้ให้สนุก เราขอแนะนำให้ทำความเข้าใจกติกาพื้นฐานของแรลลี่กันสักนิดครับ เพราะถ้าไม่รู้จักแรลลี่มาก่อน อาจจะรู้สึกว่าหนังแข่งรถอะไร วิ่งอยู่คันเดียว คือแรลลี่เขาแข่งกันด้วยการจับเวลาครับ ซึ่งจริงๆในตัวหนังค่อนข้างจะอธิบายไว้ประมาณนึงแล้วล่ะ อันดับ 9 Thunderbolt หรือเร็วฟ้าผ่า น่าจะเป็นหนังเรื่องที่ช่องโมโน 29 เอามาฉายบ่อยที่สุดเรื่องหนึ่งแล้วล่ะครับ คือเรื่องนี้น่าจะดูกันมาหมดแล้วนะ ความพิเศษของเรื่องนี้เห็นจะเป็นบรรดารถซิ่งยุค 90 ที่มีมาให้เห็นแบบจุใจ ส่วนฉากที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นฉากประกอบ Evo 3 ครับ เท่จัดๆเลยอะคาดว่าหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบฉากนี้กันครับ คือมันเด่นจนอาจจะลืมไปเลยว่าเรื่องนี้มี GTO อยู่ด้วยนะครับ หาดูได้ที่ไหน หาดูได้ที่ Mono 29 เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงมาฉายอีกแหละครับ พูดซะอย่างกับสปอนเซอร์แฮ่อันดับ 8 Death Race อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ติดได้ยังไงวะเนี่ยหลุดหัวข้อมาหรือเปล่า แต่ถ้าดูกันดีๆ ไล่มาทีละองค์ประกอบ มันคือหนังแข่งรถเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะจริงๆ การวิ่งในสนามภายใต้กติกา ที่ถึงมันจะดูไม่มีกติกาอะไรก็เถอะ แต่เอาเข้าจริงๆ แม่งสนุกอยู่นะทำเป็นเล่น ไม่น่าเชื่อว่าเขาทำไปถึง 4 ภาค ก็เป็นอะไรที่น่าแปลกดีครับ ฉีกอารมณ์ได้ดีเหมือนกัน อันดับ 7 Redline ภาพยนตร์แอนิเมชันสุดมันจากปี 2009 เรื่องนี้เราอยากจะเกริ่นให้น้อยที่สุด แต่ก็เป็นอีกเรื่องที่อยากจะแนะนำให้ดูมากที่สุดเหมือนกัน เอาเป็นว่าเขาใช้เวลาทำถึง 7 ปี ดังนั้นทั้งงานภาพและงานเพลงทำได้ในระดับที่น่าจดจำครับ ส่วนเนื้อเรื่องอยู่ในระดับที่กำลังดี คือไม่ต้องมีเงื่อนงำมากมาย แต่ตลอดความยาว 1 ชั่วโมง 42 นาทีไม่มีอะไรให้น่าเบื่อแน่นอน อันดับ 6 Day of Thunder ปี 1990 นะครับ NASCAR การแข่งขันสุดมันของชาวอเมริกัน เรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่นักแสดงระดับซุปตาอย่างทอมครูซกับนิโคลคิดแมนและไมเคิลรูเกอร์ แต่ตัวเนื้อเรื่องก็ถ่ายทอดกันออกมาอย่างเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยกำลังดี โดยจะบอกเล่าเรื่องราวของโคลทริกเกอร์นักแข่งหน้าใหม่ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองในวงแหวนแห่งความเร็ว เราพยายามจะไม่ไปแตะต้องเนื้อหามากแล้วกัน เอาเป็นว่าเป็นหนังบรรยากาศดีเรื่องหนึ่ง คือทั้งภาพ เสียง เพลงประกอบ เนื้อหา การแสดง ทำออกมาได้ในระดับน่าประทับใจถึงน่าประทับใจมากที่สุดเลยครับ อันดับ 5 Talladega Nights The Ballad of Ricky Bobby ยังอยู่กับการแข่ง NASCAR แต่รอบนี้มันในรูปแบบฮาท้องคับท้องแข่งครับ ใน Talladega Nights หรือชื่อไทย Ricky Bobby ซ่าตัวจริง ซิ่งกระเจิง เนื้อเรื่องนี้ต้องบอกตรงๆว่าจำไม่ได้ครับ เพราะมัวแต่ฮากับตาวินเฟอเรล ใครที่เคยได้ยินชื่อริกกี้บ๊อบบี้มันมาจากเรื่องนี้นี่เอง คุณจะได้เห็นอะไรในหนังเรื่องนี้นั่นเหรอ คุณจะได้เห็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นครับ เรื่องบ้าๆบอๆนี่มีแทบทั้งเรื่อง ดีไม่ดีสนุกกว่าอันดับที่แล้วอีก อันดับ 4 เรื่องต่อไปที่อยากจะแนะนำคือ 787B 4 โรเตอร์ลั่น Le Mans จากดีไม่ห่างเหินโมชั่นพิกเจอร์ <laughs> หยอกเล่นครับ เรื่องต่อไปคือลูมัง อิซึคิ นามิดา ภาพยนตร์ความยาวราวชั่วโมงครึ่ง หนังเรื่องนี้ถูกจัดทำขึ้นเป็นพิเศษจาก Mazda ไปคว้าชัยชนะ Le Mans ปี 1991 และออกฉายทางทีวีอาซาฮีเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 1992 ต้องบอกตรงๆเลยว่าข้อมูลหลายส่วนในประวัติ 787B เราได้มาจากหนังเรื่องนี้นี่เองครับ เนื้อเรื่องจะเล่าผ่านตัวเซอิชิ คุคิชิมะ หัวหน้าทีมช่าง Mazda Speed ที่ได้อิโกะ ฟุรุยะมาแสดงครับ ความสนุกมันอยู่ตรงที่เนื้อหาจะเป็นการเล่าเหตุการณ์ในการแข่ง และจะ flashback กลับไปในช่วงการวิจัยเครื่องโรเตอร์เลย แบบจะมีฉากเจาะ apex seal ด้วย เป็นยุคแรกๆที่หาวิธีแก้ปัญหาเรื่องความเสถียรของเครื่องยนต์โรตารี่ หรือซีลกลวงชิ้นแรกครับ คือเรื่องจะไม่ใช่ภาพจริง แต่เชื่อว่าสาวกชาวโรตารี่น่าจะตื่นเต้นไม่น้อยครับกับหลายๆฉากในเรื่องนี้ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณอาจจะต้องเสียน้ำตากับเรื่องนี้เลยแหละ เพราะมันไม่มีซับไตเติลไทยครับ ญี่ปุ่นล้วนๆเลยแหละ เอาตรงๆเลยนะ ใครฟังญี่ปุ่นออกก็น่าจะสนุกกันแหละครับ แต่ส่วนใหญ่จะฟังไม่ออกก็จะร้องไห้ อันดับ 3 Cars และ Cars 3 ใครจะคิดว่าการ์ตูนเรื่องหนึ่งจะอัดแน่นสอดแทรกเรื่องราวชีวิตรถแข่งไว้ได้มากมายขนาดนี้ ยิ่งได้รู้ประวัติศาสตร์การแข่ง NASCAR คุณก็จะเห็น Easter egg ซ่อนไว้แบบจุกๆ น่าเสียดายที่ภาค 2 มันออกจะหลุดจากเส้นเรื่องหลักไปหน่อยครับ และภาค 3 เราก็คาดหวังว่ามันจะซีเรียสเข้มข้นกว่านี้ คือตอนที่เห็นตัวอย่างครั้งแรกเราก็เอาละเว้ย แต่ก็นะ ภาค 3 มันก็ไม่ได้แย่อะไรครับ ยังคงเป็นแอนิเมชัน feel good ปลูกฝังสร้างแรงบันดาลใจแบบฉบับดิสนีย์พิกซ่าได้เหมือนเดิม แต่แต่รางวัลชมเชยครับ สำหรับรางวัลชมเชยรอบนี้เป็นเหตุมาจากหนังต่อไปนี้ จะเป็นเรื่องราวที่เราไม่ได้ดูครับ เลยไม่รู้ว่ามันควรอยู่อันดับไหน ก็ขอหยิบยกมาพูดเท่าที่เขาจะเล่าไว้ในตัวอย่างก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกผมดูแล้วจะกลับมาคุยกันอีกที หรือใครเคยดูแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน เริ่มที่ Winning - the Racing Life of Paul Newman เรื่องราวชีวิตอีกด้านของ Paul Newman นักแสดงที่มีความสามารถด้านการขับขี่ ถึงขนาดที่เขาเคยพูดไว้ว่า การชนะการแข่งมันน่าดีใจกว่าการได้ออสการ์เสียอีก เขามีบทบาทในการนำพานิสสันไปสู่ชัยชนะในหลายรายการ เป็นผู้ร่วมบุกเบิกทางให้นิสสันในอเมริกาเลยก็ว่าได้ครับ Paul Newman คนรุ่นเดียวกับผมหรือรุ่นน้องๆอาจจะไม่เคยได้ดูผลงานการแสดงของเขา แต่จริงๆแล้ว แกอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ เพราะเขาคือผู้ให้เสียงด็อกฮัดสันในภาพยนตร์เรื่อง Cars และเนื่องจากเขาจากไปในปี 2008 ตัวละครด็อกฮัดสันจึงจากไปด้วยเช่นกัน นั่นเพื่อเป็นเกียรติและรำลึกถึงพอลนิวแมนนั่นเองครับ อันดับต่อมา Dust to Glory ภาพยนตร์สารคดีจากปี 2005 เจาะลึกเรื่องการแข่งบาฮาเตาเซนซึ่งในปีนั้นแข่งกันที่เม็กซิโก ความสนุกก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี่สิครับ Grand Prix 1966 เรื่องราวสมมุติที่อ้างอิงจากการแข่งขันจริงคือฟอร์มูล่าวันปี 1966 สิ่งที่คาดหวังจากเรื่องนี้คือความตรงยุคครับ เพราะตัวหนังก็ปล่อยมาในปี 1966 เลย ใครที่ชอบดูรถแข่งวินเทจน่าจะถูกใจกับเรื่องนี้ครับ Le Mans ถัดจาก F1 เราก็มาดูรถแข่งสาย Endurance กันบ้างใน Le Mans เนื้อเรื่องนี้สารภาพเลยว่าผมไม่ได้สนใจเลยครับ แต่ที่อยากหามาดูเพราะงานภาพล้วนๆ เรื่องนี้ออกมาในปี 1971 ดังนั้นใครอยากเห็น 917 วิ่ง เรื่องนี้น่าจะมีให้เห็นเต็มๆครับ Thruth in 24 ถ้าเรื่องก่อนหน้ามันเก่าไปขยับขึ้นมาอีกหน่อยกับ Thruth in 24 ภาพยนตร์สารคดีเจาะลึกทีมแข่งของ Audi มันมีด้วยกัน 2 ภาคครับ คือภาคแรกปี 2008 และภาค 2 ปี 2012 และสุดท้ายคือ Senna เรื่องราวของชีวิตนักขับระดับตำนานอย่างอาร์ตันเซนนา จากจุดเริ่มต้นสู่จุดสูงสุด ไปจนถึงการจากไปในอุบัติเหตุที่น่าใจหาย ถูกถ่ายทอดในรูปแบบภาพยนตร์สารคดีความยาว 1 ชั่วโมง 46 นาที ไปหารับชมกันได้ครับ กลับมาที่เนื้อหาหลักคืออันดับ 2 Rush เรื่องราวของนักแข่ง F1 ระดับตำนาน เจมส์ฮันต์และนิกกี้ลาวดา เรื่องนี้เป็นหนังรถแข่งอีกเรื่องที่เราชอบมากครับ ไม่ค่อยอยากจะเกริ่นเยอะ อยากให้ไปดูกันเอง ที่เจ๋งคือมันสร้างจากเรื่องจริงด้วยครับ อ้าว จะพูดกันแค่นี้จริงๆเหรอเนี่ย ขายหนังขายแค่นี้ใครจะไปดู อันดับ 1 Ford v Ferrari อันดับ 1 ณ ตอนนี้สำหรับเรายังคงเป็น Ford v Ferrari ครับ ที่เราประทับใจอย่างแรกในเรื่องนี้คือการแสดงของทั้ง2ตัวละครหลัก เรื่องที่2คือการเก็บรายละเอียดขององค์ประกอบทั้งหลาย โดยเฉพาะรถแข่งแต่ละคัน ที่ขัดใจอยู่นิดหน่อยคือมีการดัดแปลงประวัติศาสตร์ส่วนเล็กๆน้อยๆ เอาเป็นว่าไว้ว่างๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามีตรงไหนกันบ้าง แต่โดยรวมแล้วสำหรับเรื่องนี้ถือว่าอร่อยกลมกล่อม ใส่พริกน้ำปลานิดหน่อยถือว่าอร่อยกำลังดี เป็นความพอดีของภาพยนตร์ที่อ้างอิงจากเหตุการณ์จริง เอาล่ะครับ ครบแล้วสำหรับ 11 อันดับหนังรถแข่ง 11 เรื่องที่เราหยิบยกมา นี่ก็พยายามให้มันหลากหลายเท่าที่จะทำได้ ขาดตกบกพร่องเรื่องไหน หรือมีส่วนไหนที่ยังค้างคาใจ ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเช่นเคยครับ แล้วเจอกันใหม่ บายโย